สวัสดีค่ะพี่พี่หนูชื่อจิราพรเจนประเสริฐค่ะ จะมาขอฝึกงานที่นี่ เพราะว่าปลื้มพี่เวนิกามากๆ หนูติดตามพี่มาตั้งแต่เริ่มขายของแรกๆเลยค่ะ แล้วก็เคยซื้อของกับพี่ด้วยค่ะ แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเจนอยากเป็นได้แบบพี่เวนิกาค่ะ อยู่ต่อหน้าทำเป็นไม่มอง ไม่สนใจ อยากรู้จังว่าหลังไมค์เนี่ย จะอ่อน หรือว่าจะแข็ง คุณธีรกิจ คุณธีรกิจยังไม่ได้กดรับเจนเลยค่ะ อ่า <laughs> ไอ จี อะค่ะ เจน request ไปแล้ว ชื่อ account เจนจุดเจนจิลา A สามตัว ผู้หญิงทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นเจ้าหญิงกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ
พี่ได้ดูคลิปเราแล้วนะ อืมพี่อยากได้ ให้มันดูแบบสบายๆ แล้วก็ดูจริงกว่านี้
อ่ามันดูตอแหลเหรอคะ มันดูตอแหลเหรอคะ
มันดูตอแหลเหรอคะ
พี่พี่ไม่อยากใช้คำนั้นนะ แต่ว่ามันก็เห็นภาพดี
พี่เมย์นี่ขยันจังเลยค่ะ มาก่อนใครเลยอะ
พี่ชอบมาเป็นคนแรก
อ้าวเหรอ แต่ว่าวันนี้เจนถึงก่อนนะคะ พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์นี่ไม่ค่อยชอบออกงานค่ะ เพราะว่าพี่เมย์นี่ไม่ชอบแต่งตัว ไม่ชอบแต่งหน้า ชอบอยู่ทำงานธุรการที่บริษัทมากกว่า เจนก็เลยนึกว่าหลังจากเนี้ยพี่ๆจะให้เจนไปแทนซะอีก แต่ว่ายังไงก็ได้นะคะ เจนแล้วแต่เลย โห มาอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อวานก็รับไปทีหนึ่งแล้วนะ จะส่งกันทุกวันเลยเหรอเนี่ย
ดอกไม้ของใครเหรอเจน
อาจจะเป็นของคุณธีรกิจอะค่ะ เมื่อวานที่เจนรับไว้ก็น่าจะคนส่งคนเดียวกันนะคะ พี่เมย์ได้อยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวเจนไปดูให้
ไม่ต้องไม่ต้อง เรื่องของพี่เวย์เขาเจนจะอยากรู้ไปทำไม
พี่เมย์นี่ไม่อยากรู้เหรอคะ
แล้วพี่พูดตรงไหนว่าพี่อยากรู้
อืม พี่เมย์นี่ไม่ได้พูด แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าไม่อยากรู้หรือเปล่าคะ
เจน
แต่ว่าวันพุธนี้อะค่ะ พี่เมย์นี่เขามีนัดกับคุณธีรกิจแล้วนะคะ พี่เวย์จะไปคนเดียวเหรอคะ
ธีรกิจเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นอะค่ะที่พี่เวย์ไม่เข้าประชุมอะพี่เมย์นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปโทรตาม แล้วเจนก็เลยออกไปจะไปหยิบของค่ะ ดันไปได้ยินพี่เมย์นี่เขาคุยโทรศัพท์กับคุณธีรกิจ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่คุณธีรกิจเดียวกับพวกเราหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่นี่ เจนงงมากเลยนะคะพี่เวว่าเขาไปเจอกันตอนไหนเนี่ย สองคนนั้นนะคะเขาเคลียร์กันได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพราะเขาไม่อยากมีปัญหากัน เจนละนับถือเลยค่ะ เจนก็เลยคิดว่า คุณธีรกิจ อาจจะอยากรู้การเคลื่อนไหวของพี่ๆของเจนเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าคุณธีรกิจอยากรู้อะไรเนี่ย นัดเจนมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปไหนต่อเอ่ย
กลับบ้านค่ะ
แล้วมีคนไปส่งยังอะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ให้ผมไปส่งได้ไหมล่ะ
ขอดูกุญแจรถก่อนได้ปะล่ะ ถ้ารุ่นเนี้ย ขอกลับเองดีกว่าค่ะ ไม่ได้อยู่ในร้านแต่ว่าอยู่ในใจ
ใช่
คนนี้อยู่ในใจนะมึง ไม่ได้กูไม่เลิก
โอ้ยอีแนท
งั้นเดี๋ยว add ไลน์ไว้เผื่อๆก่อนละกันนะคะ เผื่อคุณธีรกิจอยากให้เจนไปทำอะไรอ่ะ จะได้สะดวกสะดวกหนูอะรอพี่ไหว พี่แหละ ไหวหรือเปล่า อะไรเนี่ย อะไรยังไงเนี่ยพี่ ไม่รู้อะอุตส่าห์แต่งหน้าแต่งตัวออกมาแล้ววันนี้ต้องได้นะเว้ย คุณธีรกิจ คือนายทุนที่นัดพี่เวเหรอ แล้วทำไมเขาไม่บอกอะไรเราเลยอะ แล้วเขาจะนัดเราไปเจอทำไมวะ วันนี้เราจะได้เจอกันไหมคะเนี่ย หรือคิดว่าไม่มีอะไรที่ต้องรู้จากเจนแล้วก็เลยไม่จำเป็น ไม่เลือกกูนี่ผิดนะ บอกเลย อีกแก โอ้ยทีมึงด่าคนอื่นนะแล้วทีมึงนะเสือกเรื่องหลานชายมึงแบบนี้เขาไม่เจออะไรเนาะ พี่ๆค่ะพี่ๆวันพุธนี้ พี่ๆต้องตกลงกันให้ได้ให้ดีแล้วนะคะ ไม่งั้นพี่ๆเละแน่
เจ็บที่ใจมันไปรักเธอ ตั้ง